ศูนย์สถานศึกษาพอเพียง มูลนิธิยุวสถิรคุณ ได้จัดทำโครงการทุนเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นการสนับสนุนและให้โอกาสนักเรียนในโรงเรียนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาให้ได้รับการปลูกฝังคุณธรรม และพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง ด้วยเป้าหมายที่นักเรียนทุนเศรษฐกิจพอเพียง จะพัฒนาสู่การเป็นแกนนำหรือผู้เผยแพร่แนวคิด และการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แก่บุคคลต่างๆ ตามสถานภาพของตนเอง กิจกรรมหนึ่งในค่ายเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจที่สำคัญคือ การฝึกคิดวิเคราะห์ ฟัง อ่าน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันภายในกลุ่ม แล้วถอดบทเรียน สร้างเป็นผลงานกลุ่ม โดยค่ายนี้จะฝึกพัฒนาเด็กนักเรียนทุนเศรษฐกิจพอเพียงทุกคน ให้เป็นผู้นำเสนอ กล้าแสดงออกในสิ่งที่เหมาะสม ผ่านการนำเสนอต่อพระหลวงพ่อสุธีชาคโร
นำมาดัดแปลงใช้
ซึ่งอาจจะเริ่มต้นด้วยจากจุดเล็กๆด้วยตัวเราเอง อย่างเช่น การทำความดี
ผมเชื่อว่าถ้าบุคคลใดที่ นำคำสอน ปฏิบัติตามคำสอนของแม่แล้วก็พ่อนะครับแล้วประสบความสำเร็จพ่อกับแม่ก็จะรู้สึกมีความภาคภูมิใจในตัวเองครับ
สัพพัง อปราธัง ขมัตุโน ภันเต หากข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ในการสร้างประโยชน์สุขของสังคมส่วนรวม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกว่าชีวิตจะหาไม่